การไปลามาไหว้เป็นวิสัยของคนไทย วันนี้สองเทพบุตรสุดที่รักได้เดินทางมาถึงวัดเฉลิมพระเกียรติ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาธุสาธุสาธุ เจ้าที่เจ้าทาง สัมภเวสี ผีไม่มีญาติ พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองศาลหลักเมือง พระประธานในพระอุโบสถ
เอนี่มันต้องใช้แบงค์ใหม่
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่นั่งชมอยู่ทุกท่าน เราขออำนวยอวยพรให้สมสุข ลืมความทุกข์ทั้งผองสิ้นหมองสี ประสบสุขทุกทิวาและราตรี ให้โชคดีมีมาทั่วฟ้าดิน สิ่งใดทำนำประเทืองร่าเริงรุ่ง สิ่งใดมุ่งสมหวังดังทวิน ให้ก้องเกียรติทั่วล่าทั้งธานิน ได้ทรัพย์สินนับอนันต์พันล้านเทิน ด้วยความปรารถนาดีจากเราทีมงานสองเทพบุตรสุดที่รัก นำทีมงานโดยไอ้ดกยอดกตัญญูลูกชายคนโตดีโน่สุดที่รัก และติดตามด้วยน้องชายคนรอง
ฮ่าฮ่า
น้องนักกี้เดอะคอมเมเดี้ยน และลูกชายคนที่สาม โดนัทอเนกลาภ อย่าลืมนะครับ สำหรับ
เอาให้ห่างเพราะว่าเราน้อยน้อย
วันพรุ่งนี้ เราแสดงที่วัดหน้าโคก อยุธยานะครับ
เก็บ พี่เดี๋ยวพี่เก็บไปพรุ่งนี้
ถ้าติดตามชมเรียนเชิญนะครับ
ยี่สิบปะล่ะ ให้มันไปห้าร้อยห้าสิบ
สำหรับวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเราทำการแสดงที่ วัดหนองมะกาบึงสามพันเพชรบูรณ์ครับ
อ่าแบงค์อะไร
ให้เบอร์พี่ไปติดต่อเขา
และวันที่แปดเมษายนนะครับวัดห้วยปงบ่อวินชลบุรี
หันหันทางนี้แน่ๆนะ
อันนี้
ตูดนี่
ขอบคุณท่านที่นั่งชมการแสดงของเรา และติดตามความไหวการแสดงของเราตลอดมา
ไม่เอาแบงค์ร้อยหมดเลยอ่ะ
ใครใครจะแบกอะไรอีก
ไม่มี
ไม่จะแบกอีกแบบ
พูดถึงตอนแรกเอาแบงค์ร้อยหมดเลยก็ดีเนาะแล้วก็แบงค์ห้าร้อยแยก
เออจะฝากอยู่
เพราะว่าถ้าติดต่ออันเนี้ยมันมันไม่
แต่นี่
นี่คือความสวยงามความน่ารักของกลุ่มศิลปินสาวในทีม
เป็นไรหรอก มันยาว เดี๋ยวค่อยมีปัญญา
ไม่ต่อหรอก
งานครับ
ใครฝาก
ขอบคุณคณะกรรมการวัด ที่ติดต่อให้เราทำการแสดงในวันนี้
ใครฝากแนะนำมาอีกที
น่าจะเป็นป้าน่าจะของป้าใจเพราะว่าเพราะว่ามัน
เป็นงานฉลองสะพาน เจษฎาบดินทร์ครับ
เพราะว่าติดไปแล้วสามพันตอนคอนเสิร์ตอ่ะ
ใครติด
ของพี่เขาฝากพี่หกพัน
ขอบคุณแรงใจแรงศรัทธาที่มีต่อผลการแสดง
เขาโอนมาให้มือหกพัน แล้วให้พี่จัดการอ่ะ
ของสองบุตรสุดรักครับ
แล้วแล้วแม่บอกว่าให้ติดตอนตอนคอนสามแล้วก็ลิเกสาม
อ๋ออันละอันใหม่ไม่เกี่ยวกับคืนนั้นแต่คืนนั้นห้า
อันนี้อันอันนี้ของวันนี้ แต่มันไม่มีแบงค์ใหม่ไงพี่อ่ะพี่อ่ะไปกดตังค์อ่ะไปนั่งกดทีละสี่ร้อยอ่ะสี่ห้ารอบอ่ะ เพราะมันจะได้แบงค์ร้อยไงถ้า เข้าใจป่ะ ถ้ากดห้าร้อยอ่ะเขาก็จะแบงค์ห้าร้อยใช่ป่ะ
ขอบคุณเงินรางวัลทุกบาทที่มอบกับศิลปิน
ก่อนกดแสดงอ่ะเพราะว่า
ขอบคุณความเมตตาที่มอบให้
ขนาดไม่คุยคุยไม่รู้เรื่องเลย
ด้วยใจบริสุทธิ์ครับ ขอบคุณ